ตัดสินใจเดินข้ามมาเสียวมาก ตรงนี้มันมีเห็ด oyster อยู่อันเริ่มเลยนี่ แต่ก็เริ่มเก่าๆละ เริ่มจะแก่ละ อันนี้เห็ด turkey tail แถวนี้สวยมากเลยอ่ะ อันเริ่มเลย อุ้ยสวยอ่ะ ใบใหญ่มากเลยแถวนี้ เริ่มเลย เดี๋ยวเราจะเก็บเขาสักนิดนึงเอาไปทำชาเหมือนเดิม สวยจังเลย โอ้ยทางใต้นั่นก็ยังเยอะ นี่ oyster สวยเลยนะเก๋ สวยสวยสวย
ก็พอจะโออยู่นะ
เราก็จะ เออจะเก็บเขาไปนิดหน่อยใช่ไหม เราก็จะเก็บ turkey tail ตรงนี้สักนิดหน่อย สวยจังเลยเนาะมันใหญ่มากเลยมันอยู่ริมน้ำอะเนาะ สวยมากเลยเนี่ยสวย อุ้ยลายก็สวยนะ ลายสวยพิ้งเลยค่ะ turkey tail แถวนี้อุดมมากได้น้ำเยอะ อืมเราก็จะเก็บเก็บเก็บเข้าไป รอบที่แล้วนี่เรามาเก็บเอาไปแจกคนคนก็ชอบดีอกดีใจกันใหญ่เลย เราไปชงชาเขาก็หอมดีเหมือนกันแล้วประโยชน์ก็เยอะด้วย รักษาโรคได้ หลายโรคอยู่เหมือนกัน เราก็จะเก็บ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 เข้าไป สวยจังเลยอ่ะ อุ้ยแผ่นเบ้อเริ่มเลยข้างหลังขาวจั๊วะเลยนะ แผ่นใหญ่มากแผ่นใหญ่มากอีสีขาวๆนี่ไม่ใช่ turkey tail นะ เป็นคงเป็นญาติญาติกันน่ะ แต่ว่า มันไม่น่าจะกินได้อะสีสันก็ดูจะน่ากลัวไปนิดนึง แต่พอเรามาวางเขาคู่กันก็สวยมากเลยนะเนี่ยน่ารักอะ เนาะ สวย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  นี่ก็อยู่ข้างลำธารน้ำที่เรามาเก็บ สายน้ำ สวยงาม เก็บได้เยอะยัง นี้เราเรียงเรียงเขาไว้อย่างงี้เดี๋ยวเราจะเก็บเขาใส่ถุงไป
พอแล้วเนาะ
อืม
พอแล้ว
อืมอืมโอเค เก็บเขาใส่ถุงไปสวยจังเลยอะ ไม่เก็บอีกเหรอ
พอละพอละ
พอแล้วเหรอโอเค
พอละ
เจอเห็ด mock oyster คอนนี่ นิดนิดหน่อยหน่อย ขึ้นมาอยู่นิดนิดหน่อยหน่อย ดูสิ อุ้ยนิ่มเชียวโอ้ ข้างล่างเขามันเป็น สีเหลืองป่อยเลยอะ mock oyster นี่ก็ ไม่นิยมกินกัน แต่มันสวยดี ข้างล่างสีเหลืองปึ๊ดเลย สีดูจะ น่ากลัวไปนิดหนึ่ง เห็ดตรงนี้สวยดีอยู่บนของ ก็ไม่รู้ว่าเห็ดอะไรอะนะ ถ่ายไว้ก่อนสวยน่ารัก เหลืองเหลือง โอเคเขาบอกให้ไปดู turkey tail ตรงนู้นเดี๋ยวเราไปดู turkey tail กัน turkey tail นี้สวยเชียว แต่มันเป็นเป็นสองสีแล้วข้างบนสีดำๆข้างล่างสีเหลืองๆ ดูสิ น่าจะใช้ได้อยู่นะ ขาวเชียวเจ๊ใช้ได้ เก็บได้ ขึ้นเรียงข้างล่างสวยดีเนาะ อืมเอาไหมเก็บไหม ไม่เอาเหรอ เอาเก็บไปเยอะแล้วถ่ายมาดูเล่นทั้งนั้น ป่านี้ทางเดินเป็นสะพานสวยจังเลยอ่ะ เดี๋ยวเราจะเดินข้ามสะพานไปเราก็ไม่เคยมาที่นี่อ่ะนะเราก็มาครั้งแรก เฮ้ยสวยจัง นี่เขาเป็น น่าจะเป็นแม่น้ำ สิเดินข้ามไปทางฝั่งนู้น เดี๋ยวเราข้ามไปกัน ไปเดี๋ยวเราข้ามไปกัน สวยจัง ไปดูว่าฝั่งนู้นมีอะไร เขาก็ยังเป็นทางเดินไปเรื่อยๆ ที่ดูจากในแผนที่แล้วเหมือนแถวนี้เขาจะเรียกว่า North River นะ เป็นแม่น้ำ ซึ่งเป็นสายที่ยาวพอสมควร มีที่นั่งให้ พักผ่อนชมวิว คนก็ชอบมาเดิน เล่นกันบริเวณนี้พาหมามาจูงเดินกันสวยจัง เดี๋ยวเราจะเดินไปเรื่อยๆ เนี่ยก็จะนั่งพักผ่อนตรงนี้กันสักแป๊บหนึ่งชมวิว อากาศดีมากเลยสดชื่นมาก ก็เก็บภาพบรรยากาศโดยรวมๆให้ให้ชมกันก่อน เดี๋ยวเราไปกันต่อ กิ่งนี้ก็ เห็ดพันธุ์นี้เยอะนะเห็ดสีน้ำตาล โอ้ยเยอะแยะเลยอ่ะ แล้วก็พวกเห็ด แต่ในตระกูลหางไก่งวงสีขาว เห็ดสีขาวนี่น่าจะเป็นไวโอเลตทรูธนะ แต่เจ้าเห็ด สีน้ำตาลพวกนี้สิ อุ้ยนิ่มด้วย พวกนี้ก็ มีลักษณะเป็นกิว อุ้ยเยอะมากเลยสวยอะ เยอะแยะเต็มไปหมดเลย โอ้โหยาวไปยันสุดนู่นเลย เพียบเลย นิ่มๆด้วย นิ่มๆเยอะแยะเลย อันนี้เห็ดบางอย่าง ที่เรายังไม่รู้จักกันนะ อืม บอกไม่ถูกคล้ายเห็ดอะไร คล้ายเห็ดหลินจือไหมเนี่ย อืมแต่ฝั่งนี้อันบะเล่งเลยว่ะ อันใหญ่มากนะ
มีนี้ด้วยอ่ะอะไรก็ไม่รู้มาดูสิ มาดูสิ
เหรอ อันนี้อันเบอเริ่มเลยอ่ะ
เป็นสีดำๆอะไรวะ
โอ้ใหญ่เบ้อเร่อเลยนะเนี่ยเบ้อเริ่มเลย นี่ข้างบนก็ยังมีเล็กๆขึ้นอยู่เนาะ
อันนี้คืออะไร
อย่างเงี้ย คืออะไรดำๆไม่รู้เหมือนกันขี้หมา
นี่มีไปทั่วเลยนะ
หืม เต็มเลยนะดำๆเต็มเลย
นี่จริงๆเป็นเห็ดทั้งนั้นเลยนะเนี่ย
อืมเห็ดแห้งๆเยอะแยะเต็มไปหมดเลยเนี่ย
ให้ตัวนี้เป็นเห็ดทั้งนั้นเลยนะ
นี่อันนี้อันนี้ก็เห็ดนะเนี่ยอันเนี้ย
หลินจืออะไร
หืม เอออันนี้เห็ดหลินจือว่ะใช่ใช่ อันนี้ใช่อันนี้เห็ดหลินจือ อืม ใช่ใช่อีกใช่ก็นี้เห็ดเองเลยนะ ก็หนาคล้ายเห็ดหลินจือนะ มันโดนปกคลุมกันไปหมดแล้วอ่ะ ก็เป็นเห็ดแห้งๆกันเต็มไปหมดเลยอ่ะอยู่ใต้ใบไม้อ่ะเนาะ อันนี้มันใหญ่มากเลย คือการ
นี่มันจะคือหลินจือเต็มไปหมดเลยนะ
อืม
เห็ดอันนี้ก็เยอะเห็ดสีดำๆนี่คืออะไร เนี่ย คืออะไร
อืม ไม่รู้อะแต่อันนี้เห็ดหลินจือแน่ๆล่ะอันนี้
อือฮึ
อันนี้ใช่
เยอะไปหมดนี่คือเห็ดทั้งนั้น
แล้วขุดขุดลงไปใต้ใบไม้นี่เห็ดทั้งนั้นเลยฮะ
อืม
อืม เอ๊ะเอ๊ะจะดึงมันเหรอ
ดึงไหม
อย่าเลยปล่อยไว้ไหม ปล่อยไว้เนาะ อืมเต็มเลยเห็ดอะไรเราก็ยังไม่รู้จักเนาะไอ้ขาวๆนี่คือเห็ดอะไรแต่อันนี้แผ่นใหญ่มากนะตรงพื้นเนี่ยมาเริ่มเลย ไป คุยหาต่อ อืมอืมอืมคุยหาด้วย โอเคเราปล่อยเขาไว้แหละเยอะแยะเลย ข้างใต้ใบไม้นี่ใช่ทั้งนั้นเลยนะเนี่ยอันนี้อันนี้ก็น่าจะเป็นเห็ดหลินจือเหมือนกัน เนี่ยตรงนี้ก็ใช่เนี่ยเนี่ยเนี่ย มันก็จะเก่าๆแล้วเนาะ เนาะอันนี้ก็เก่าๆกันหมดแล้ว ต้นนี้เป็นสัญลักษณ์ของวันคริสต์มาส สวยดี ขึ้น เต็มเลยนะต้นใหญ่อยู่เหมือนกัน อันนี้กลางป่ามีคนเอา คริสต์มาสมาแต่งต้นคริสต์มาสกลางป่าด้วยน่ารักเชียว ใครน่าช่างมาทำ อุตส่าห์จะมาแต่ง ให้ดูอยู่กลางป่าเลยนะ น่ารัก